สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TickeyPiggy Channel วันนี้นะคะที่จะมาเล่าเรื่องการขอสัญชาติใน Sweden กันค่ะ และตอนนี้ทิกก็ได้สัญชาติ Sweden มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ แต่ทิกไม่ได้โละหรือว่ายกเลิกสัญชาติไทยนะคะทุกคนทิกก็ยังถือสัญชาติไทยอยู่นะคะ มาจะเล่าให้ฟังก่อนว่ามาอยู่ Sweden ด้วย วีซ่าอะไร ทิกย้ายมาอยู่ Sweden เมื่อปี 2014 เดือนพฤศจิกายนนะคะ ทิกมาด้วยวีซ่าตามแม่นะคะทุกคน ก็คือวีซ่าตามแม่เนี่ยจะต้องมาก่อนอายุ 18 นะคะ หรือว่าทำเรื่องก่อนอายุ 18 ปีบริบูรณ์ แต่ถ้าเลย 18 ปีขึ้นไปปุ๊บก็ไม่สามารถที่จะยื่นวีซ่าติดตามแม่ได้นะคะทุกคน ตอนที่ทิกทำวีซ่าอันแรกเลยนะ ก็คือทิกได้เป็น UT นะคะ เป็น UT card เป็นการ์ดแบบเหมือนบัตรประชาชนอะไรเงี้ย UT card คืออะไร UT ก็คือเรียกง่ายๆสั้นๆก็คือแบบเหมือนเป็นวีซ่าแบบที่พักอาศัยหรือว่าแบบอาศัยถิ่นเขาเฉยๆอะไรประมาณเนี้ย คือของทิกอะช่วงแรกจะได้ 2 ปีนะคะ แต่บางคนอาจจะได้แบบปีหนึ่งอะไรเงี้ย ทิกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาตัดสินเพราะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ แต่ของทิกอะได้ 2 ปีนะคะ เริ่มแรก พอทิกอยู่ Sweden ครบ 2 ปีนะคะ ทิกก็ได้ขอยื่นขอPUT card นะคะทุกคน หรือว่า PUT Visa PUT คืออะไร PUT คือวีซ่าถาวรที่อาศัยอยู่ใน Sweden นะคะ ก็จะได้ 5 ปีแล้วก็ต่อทุกๆ 5 ปีนะคะทุกคน แต่ระหว่างที่ทิกรอวีซ่า PUT นั้น รอนานมาก ก็ไม่รู้ว่ารอนานเพราะอะไร รอแบบรอเป็นปีอะทุกคน ปีกว่าด้วยซ้ำ คือแบบ รอจนท้อ รอนานมาก แต่สุดท้ายเราก็ได้ PUT มานะคะทุกคน พอหลังจากที่ทิกถือวีซ่า PUT ไปสักพักนะคะ ก็ทิกถืออยู่ประมาณ ตั้งแต่ 2016 ที่ทิก ได้มานี่ 17 18 19 20 ประมาณ 4 ปี ทิกก็ได้ทำการขอสัญชาติ Sweden นะคะ ก็ยื่นเรื่องไปเมื่อวันที่ น่าจะประมาณวันที่ 16 เมษายน 2020 ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ก็คือแบบช่วงนั้นมันช่วงโควิดเนี่ย เราก็เลยแบบว่างๆอะไรเงี้ย ก็เลยแบบลองยื่นไปดู แล้วก็เสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1,500 โครนนะคะ หรือเงินไทยก็ตีประมาณ 6,000 ไม่สิ 4-5,000 อะไรประมาณเนี้ย พอทิกยื่นสัญชาติไปได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ เขาก็ส่ง จดหมายมาให้เราว่าให้เราส่งพาสปอร์ตของเราไป ซึ่งทิกก็ได้ส่งไปณวันนั้นเลยที่เขาส่งจดหมายมา แล้วพอดีนี้สักพักประมาณผ่านไปประมาณ 4-5 วันมั้ง แล้วเขาก็ตีกลับมาให้เรา ตีพาสปอร์ตกลับมาให้เรา แล้วเขาก็เขียนว่าแบบเราแบบคัดกรองข้อมูลจากพาสปอร์ตของเราเรียบร้อยแล้วนะ อะไรประมาณนี้ แล้ววันที่ 29 เมษายน 2563 ใช่ 2563 ป่ะ <laughs> จำไม่ได้ เดี๋ยว เขาก็ได้ส่งหลักฐานมาว่าเราได้สัญชาติสวีเดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวโชว์ใบให้ดู นี่คือใบหลักฐานในการ ได้สัญชาติสวีเดนนะคะ ทุกคนขออนุญาตปิดเลขบัตรประชาชนนะคะ <laughs> พอเมื่อวันที่ 29 ทิกได้ใบมาปุ๊บ ทิกก็ได้ทำการจองทำพาสปอร์ตเลยนะคะทุกคน <laughs> ก็คือทำวันถัดไปนั่นแหละ แล้วก็เราก็ได้พาสปอร์ตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวคนไม่เชื่อเดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดู มา เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะทุกคน นี่ <laughs> หน้าทิกเอง <laughs> น้องก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะคะ ยังไม่มีการแต้มใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเนื่องจากโควิดเรายังไม่ได้ไปไหนเลย แต่ถึงเราไปต่างประเทศอะเราก็ไม่ต้องแต้มนะคะทุกคน คือที่เคยไปต่างประเทศมา ออกจากสวีเดนนี่แหละ เราก็แบบไปฝรั่งเศสเยอรมันอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้แต้มนะ ตอนนั้นที่ใช้พาสไทยเข้าด้วยซ้ำ แล้วตอนนั้นทิกถือ PUT card อยู่ด้วย PUT card ก็คือวีซ่าถาวรนั่นเอง การขอสัญชาตินะคะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างในที่นี่ เช่น ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดิน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้หมดนะคะทุกคน เราสามารถแบบทำธุรกิจทำอะไรทุกอย่างได้หมดในประเทศสวีเดนนะคะ คือทิกว่าการขอสัญชาตินั้นมันไม่ได้ยากนะคะทุกคน แต่ว่า มันต้องแบบมาลุ้นว่า เอ๊ะ เราจะได้ตอนไหน เอ๊ะ เราจะได้หรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย คือทิกเคยไปอ่านเจอคนไทยคนหนึ่งในกลุ่มนี้แหละ ในกลุ่มแบบ Facebook อะค่ะ เขาแบบว่ารอนานมาก คือแบบรอเกือบ3ปีอะทุกคน คือ เฮ้ย ทำไมรอนานขนาดนี้ ไอ้เราก็แบบ เอ๊ะ เราจะรอนานขนาดนี้ปะวะ เพราะว่าตอนที่เรารอการ์ด PUT อะ ก็คือมันนานมากอะ คือแบบมันก็รู้สึกว่ามันนานอะ ใช่ปะล่ะ อันนี้แบบเขารอแบบสัญชาติประมาณเกือบ3ปีอะทุกคน คือแบบ อ้อ แต่ในที่สุดเราก็ได้สัญชาติสวีเดนมาภายในเกือบ3อาทิตย์ เอ๊ะ หรือว่าประมาณ3อาทิตย์นะคะทุกคน ซึ่งเร็วมาก เร็วจนงงจนแบบ อ้าว เหมือนความฝันนะทุกคน ก็ได้มาแบบงงๆนะคะ ส่วนเรื่องการขอสัญชาติสวีเดนที่แบบกรอกแบบฟอร์มในออนไลน์นะคะ เขาก็จะถามประมาณว่าแบบ เงินเดือนเท่าไหร่ต่อปี แล้วก็ ทำงานอะไร ทำบริษัทไหน แล้วก็เคยติดแดงหรือเปล่า ติดตัวแดงหมายถึงแบบติดมันแบ็คลิสต์นะคะ แล้วก็เขาจะให้เขียนการแบบการบินของเราที่สแตมป์ในพาสปอร์ตอะค่ะว่าแบบเราขาออกขา เอ๊ะ ขาไปขาเข้า ขาออกขาเข้าสิ ขาออกขาเข้า เดี๋ยว ขาออกขาเข้ามีบินไปไหนบ้างอะไรเงี้ยที่สแตมป์ในพาสปอร์ตนะคะ คือส่วนใหญ่ของที่มันง่ายมากก็คือมีแค่แบบบินเข้าออกที่ไทยเท่านั้นอะ มันก็แบบไม่ได้เยอะเท่าไหร่มันก็ประมาณ 4-5 ขาประมาณเนี้ยมันก็เลยกรอกง่ายนิดนึง <laughs> ที่ก็แบบอยากขอบคุณแม่นะคะณตรงนี้เพราะว่า แม่บังคับทิกมานะคะ ซึ่งทิกไม่ได้อยากมาตั้งแต่ตอนแรก แต่ตอนเนี้ยไม่ได้อยากกลับประเทศไทยแล้ว <laughs> คือการมาอยู่ที่เนี้ยมันเปิดโอกาสเราหลาย ๆ อย่าง มันเปิดโลกเราหลาย ๆ อย่างแบบ มันไม่ใช่หลาย ๆ อย่าง มันคือทุกอย่างอะทุกคน คือแบบ เออ มันดีอะ ก็คลิปนี้ทิกไม่ได้อยากจะมาอวดหรือว่าจะมาอะไรนะคะทุกคนทิกก็แค่อยากแชร์แบบประสบการณ์หรือว่าเล่าให้ฟังกันนะคะ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดหรือว่าอยากรู้ลึกกว่านี้ ก็ทักหลังไมค์มาได้นะคะทิกก็จะบอกทุกรายละเอียดเลย ก็สำหรับคลิปนี้ทิกต้องไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย